ฮึฮึ โอ้แจ๋ว <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง พบกับผมมนคงเอ้ยมนคน <laughs> ให้ตายสิ มงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับผม คลิปนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับเจ้านี้ ไปต่ออีกเจ้าครับผม มาต่ออีกเจ้าครับ เอาเทเลอร์มาเลยครับตัวนี้โอ้แจ๋วเลย อ่ะ เดี๋ยวใส่มอนรองก่อน ใส่ทั้งสองเลยบ่นี่
รองแค่มันต้องร้อย
อ๋อ
เจ้าเวียดอลลี่
อันนี้เหรอ แจ๋ว
ไม่ต้องไปข้างท้ายไม่ต้องค้าง
น้องคิว มาแล้วพี่น้อง ชั่วโมงเร่งรีบครับ นี่แหละมีเทเลอร์ก็ง่ายอย่างนี้แหละนะ เสร็จอีกที่ก็ไปอีกที่เลยครับเอาเทเลอร์ขึ้นเทเลอร์ไปแป๊บเดียว
ครับลงเลยครับ
เลยมาเลย มาเลยมาเลย แจ๋ว โอ้ ไม่พับอ่ะ
ต้องพับแล้ว
ก็เตาเมื่อเช้า
อะไร เม็ดข้าว โอ้ต้องใส่ตู้แอร์แล้วงั้นอ่ะ
มันกระเด็นทิ่มเลยป๊อกเลย
งั้นต้องใส่ตู้แอร์แล้วแหละ อ่ะ
อ๋อขึ้นขับเองเลยดู
มา โอ้ ไอ้เขียวขับเองเลยบ่ เย้ <laughs> โอ้แจ๋ว แล้ว เรียบร้อย
เอาวางหัววางหัวเนี้ย วางเรื่อยๆ มา
แล้วไอ้ลูกปืนนี่มัน ที่เราใส่อ่ะ ดันนี้ มันจะมันดันใส่ผัด
ลงบันไดเด้อ
โอ้เงียบดีมากเลยบันไดเนี่ย พอดีเลยนะ
ถอยมันต้องใช้เก็บ งูคลานมาที่
มาเก็บที่ไหนได้ ตกไหนเริ่มหาเจอ
เอาได้ไหม
ทำไมมันสั้นเลยอันนี้
เอาได้ไหมไม่ได้หรอก
ไม่ได้
คลายน้อยก็ได้คลายตัวไหนที่มันนั่นให้ใกล้เคียงกันก่อน พอไปลงก็เอามานั่นมาใส่ไหม
ทำมันนี้สั้นไป
เดี๋ยวพอจะเอาสเก็ตมาใส่ มันมีสเก็ตอยู่
อันนี้ตุกหาเจอแล้วเหรอ
อันนี้ไอหาเจอแล้ว
ต้องใส่แล้วมั้ง
เอาเดี๋ยวเราไปเรียกน้ำเราพี่ดิ
โอ้ก็ดูว่าทำมันทำอะไรที่นี่สี่
<laughs>
มี
ถอยรถดีไม่ได้บอกมันติดแล้วบอกข้างหลัง
เดี๋ยวจะเอาสเก็ตมาใส่ตรงนี้มันไปเมื่อกี้มันไม่ได้เอามาใส่
มันไม่ได้แล้วมันไม่ถึงมันห่างกันระหว่างนู้น
จอดไว้ได้
เอามันกระดาษบาท
ได้แล้วโซ่แกทำมาสั้นเกินสั้นสั้น
ไทยมากันดูตัวไหนมันยาวกว่าเขาดูตรงรูมันเนี่ย
อ้าวตกลงปั๊มมันเป็นอะไร
ปั๊มมันในตัว control มันล็อก
เปลี่ยนตัวไหน
พอมาขัดผิดขัดอะไรก็เปลี่ยนไอ้หมวกกันด้วยอะไรด้วยแต่มันไม่เกี่ยวเลย
อ๋อหมวกนั้น เปลี่ยนด้วยหมวกนั้น
มันไม่เกี่ยวอะไรจริงมันดันไปถอยหน้าถอยหลังหน้าถอยหลังไว้น็อตมันบีบกันแน่นนะ
บอก
น็อตตัว control นั่นนะมันรัดแน่น
อ๋อ
ทำมาเสร็จมันก็ไม่หายพอไปคลายน็อตนั้น
เอาเหรอ
มันหายเฉยเลย
<laughs>
ไม่ได้หรอก
ได้ถอดเช็คใหม่พอดีเลย
ไม่ ไปนี่
ขัดเพจขัดอะไรหมดแล้ว
ไปตรงนี้ก็ได้
อืม
นั่น มาเถอะ อย่าไปถึงโน้นนะไป
ไม่น่าจะลงนะ
เอาอะไรมัดวะ
ถ้าขี่ไปบ้านเราแล้วนี่จะไม่ลงเลย
อย่าปิดสวิตช์นะไม่ต้องไปปิดสวิตช์อย่าไม่ต้องปิดถ้าปิดลงเลย ไม่เกี่ยวเดี๋ยวถ้ามันไปลาดทุ่มกลางถนนเขาพังไป
<laughs>
คะแนนเฮ้ยเพิ่มเลยคะแนน
บน
บอกอะไรไม่เคยเชื่อหรอกเปิดไว้งั้น
ไปเจอ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวบันไดตกแล้วเนี่ย <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วพี่น้อง อ่ะถึงแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้
ต้องเอาอะไรมาร้อยด้วย
ไหนของสรอยอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวติดเสื้อไปนะเอาก็ได้
โอ้วันนี้ลมแรงดีมากเลย
เดี๋ยวไปจี้ฟองว่าซะ
<laughs>
ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
นี่เดี๋ยวราลูกตาต้องมีลูกเสล ไอ้จ้า
สยันบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ
เร็วไหม เร็วอ่ะ เร็วได้ขนาดนี้ นาก็เล็กจุดครับ ครับสถานการณ์เร็วกว่านี้อีก
น่าร้ายวะ
น่ารัก
<laughs>
หนูทั้งสองสามตัว
มาชมแล้วโอ้ย ไอ้แก้ว
เก็บ
มาหน้าประตูเลย ลูกบอลไอ้ลองรถมันตาครับ
ไปยัง
เอา
ไป ฮะ เม็ดข้าวกระเด็นเข้าตา โอ้ ต้องซื้อแว่นตามาใส่แล้ว โอ้ <laughs> โอ้ ดีไม่หักเสาแล้วเนี่ย ถึงแล้วครับพี่น้อง
เป๊กก่อน
ไปก่อน
ใส่น้ำมันคน
<laughs> ใส่น้ำมันคนก่อน น่าจะกินข้าวเช้าก่อนนะครับพี่น้องตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะ ข้าวเช้ายังได้กินเลย
นี่จะเที่ยงกันนะ
<laughs> อันนั้นมันคือลูกเตะอะไรนะ อ๋อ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 บ้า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  <laughs>
ไหลไหลไหล
อ๋อนี่ลูกเตะอะไรนี่
ลูกเตะนี่แหละเวลากด
เพิ่งใส่บ่ อ๋อเพิ่งใส่
ที่อยู่สุรินทร์ที่โทรไป
อ๋อ
ไปซื้อของสุรินทร์อยู่
ผมเชื่อมมันเยอะเกิน
นึกว่ามาไม่ทันแล้ว
แล้วไม่เข้า
ภาพมันไม่เข้า
เลือก
<laughs>
ว่ามันใกล้จะเสร็จก็เลยมารีบโทรบอกลุง
ดีแล้วได้เตือนมัน ซื้อของที่สุรินทร์
กี่ไร่ครับนี่
10มาได้
10 กว่าไร่โอ้
ใช่
แจ๋วเลย เอาไปตากหรือเอาไปขายครับนี่
เอาไปตากแถวนี้เลย
อ๋อตาก
ฮะอะไรเด็กเอานี่หาคนนี้ เดี๋ยวหาคนนี้
เออ
หาคนนี้
ได้ยินไงไรเนี่ยโซบ้าน
บ้าตรงนี้ก็บ้าเรื่องสุดมาก็
เออนี่จุกกินมาทับที่ตัวน้อง
หาเลย
ฮะ
หาเลย
ช่วยกันหน่อย
โอ้โห
<laughs>
ที่เดินมากินก็ไม่บอกว่าเทฝุ่นออก
โอ้ โอ้เจ๊เขียวชิดจะมองแต่ยังไง <laughs> โอ้เจ๊เขียวเขาได้ลอตเตอรี่ด้วยนี่ แน่นอนมากเลยเจ๊เขียว
หลายงวดแล้ว
ย่าลูกสาวให้โชคว่ะ
จ้ะหลายงวด
แน่นอนเลย
ดีได้ได้ที่
อ่ะกินข้าวก่อนไปจะได้ลงต่อ
ห้าดีกับมา
พี่ก็จะไปตากข้าวยังไม่ได้ตากข้าวเลยนะ
แต่ยันลงตรงนี้เนาะ
ขาถอยใจบาน
เลี้ยวยากลุงไม่
ลงนู่นเลยเหรอ
ลุงก็เกี่ยว
<laughs>
ทำไมดิ
ที่ไหนน้อง
เออแต่ว่าลุก
โอเคครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมให้น้องกินข้าวก่อน
กินเลยกินเลยกินก่อน
สวัสดีครับ
เขากินแต่บ้าน